ดูยกที่สองนะครับ ประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับวงในนี่ก็มีไล่แขนเก๋าเกมเลยครับศักดิ์สิทธิ์มาดูว่าทศวรรษก็บอกว่าเข่านี่เข่าอาชีพแล้วก็แทงเจ็บนะครับจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงสู้แต่ว่าเปิดเกมนี่แหละครับอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นี่จับตาดูดีๆนะครับคู่นี้โอกาสที่จะไม่ครบห้ายกนี่ก็มีสูงครับ
พยายามไล่ต่อยไล่เตะแล้วล่ะครับ ศักดิ์สิทธิ์ขวาเตะเจาะล่างมาครับ ศักดิ์สิทธิ์ก็มีหมัดนะครับแข้งขวาของทศวรรษครับ ศักดิ์สิทธิ์เดินขยับเข้าไป แหมมีหมัดนะครับพยายามเหวี่ยงมาเลยครับหมัดซ้ายของทศวรรษ ขยับแต่ยังไม่ออกครับศักดิ์สิทธิ์ครับ
เรียกว่าเป้าหมายนี่อยู่ที่เจาะยางครับเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดต่อยท้องต่อยหน้าครับตามสไตล์เลยครับศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าทศวรรษเองออกมายกที่สองนี่มาชกในเกมตั้งรับเอาศักดิ์สิทธิ์เบียดเข้าไปแล้วก็ขวาในเลยแต่ยังตีไม่ได้นะครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ มาสู้กันใหม่กลางเวทีแล้วครับยังคงเดินเหมือนเดิมครับศักดิ์สิทธิ์
เขาเองเขาบอกว่าเขาเป็นมวยหมัดนะครับ ไฟที่แล้วนี่ต่อยหมัดชนะน็อกมาด้วยครับไฟนี้ก็เลยมั่นใจแล้วครับต้นยกนี่เดินเน้นหมัดก่อนครับ ขณะที่ทศวรรษครับ รายนี้ล่าสุดก็กระทุ้งเข่าเอาชนะคู่ต่อสู้ครับแล้วก็สองไฟล่าสุดเขานี่ยกสองเท่านั้นนะครับบังลี ไฟก่อนก่อนชนะน็อกยกสองนี่แพ้น็อกยกสองครับเดี๋ยวดูว่ายกสองของทศวรรษนี่จะผ่านได้หรือไม่
เลขอาถรรพ์หรือเปล่าครับยกที่สองครับ ออกไม่ออกครับจังหวะนี้ครับ จ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง หมัดขวาครับหมัดขวาของศักดิ์สิทธิ์ เล็งจะต่อยหมัดนะครับโอ้มีสวนขึ้นมาเหมือนกันนะครับหมัดของทศวรรษ
โอ้โห
เรียกว่าลูกเตะเจาะยางต่อยหมัดของศักดิ์สิทธิ์นี่น่ากลัวเลยนะครับทศวรรษ ชกในเกมตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้โอ้โหโดนฮุกขวาไปอีกแล้ว
โอ้ อ้าวสับ
แล้วก็มีศอกสลับด้วยเอาคู่นี้เบียดกันแล้วครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะพลาดก่อนกันเท่านั้นเลยครับเพราะว่าจังหวะการเร่งออกอาวุธนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
แม่ทรงมวยสนับสนุนให้น็อกกันเหลือเกินครับมวยเข่าก็ต้องแก้ด้วยหมัดด้วยศอกครับซึ่งทางด้านของศักดิ์สิทธิ์ครับมีหมัดมีศอกให้เห็นแล้วครับขณะที่ทศวรรษเองครับยังไม่เน้นวงในแล้วครับชิงจังหวะวงนอกไปก่อนครับ ดูทีท่าของศักดิ์สิทธิ์แล้วครับว่ามาแบบไหนครับ คู่นี้นี่เซนมวยใกล้เคียงกันแล้วครับอายุเท่ากันกระดูกมวยก็ปาด ปาดนี่เสมอกันเป๊ะเลยครับเลยโอ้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 
นี่แหละครับแต่ว่า
แต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักไม่เหมือนครับน้ำหนักไม่เท่าครับน้ำหนักหมัด
ลูกเบียดเข้าหา เรียกว่าต่อยท้องต่อยหน้านะครับว่ามีแข้งขวาแรงๆนี่นะครับโอ้โหทศวรรษก็มี แข้งขวานี่คอยบวกนะครับโต้คืนตลอดแล้วก็มีหมัดขวาด้วยดูแต่ว่าไปตั้งรับแบบนี้ไม่ได้นะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงวงในอาชีพที่ถนัดนี่ต้องมาแล้วนะครับทศวรรษ
อ่าหมดยกที่สองพักแป๊บเดียวครับ
ยกนี้ออกมาเดินเบียดแล้วนะครับโอ้ ทศวรรษเรียกว่าบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปด้วย ดูว่าจะชิงเดินครับยกนี้ออกมาเดินไม่ถอยแล้วตามสไตล์เลยนะครับมวยเข่าอาชีพต้องเดินเบียดแบบนี้แหละครับปล้ำในบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงโอ้โหศักดิ์สิทธิ์โดนบี้หนักๆนะครับตอนนี้จะตั้งรับทันหรือเปล่าครับ
แข้งขวาครับเตะเข้าไปครับโต้ขึ้นด้วยแข้งนะครับ แทงเข่าซ้ายครับตีขวาคืนมา วงในตีขวาครับ ตีเข้าไปครับ
ไอ้โอ้
ตีเข่าซ้ายครับทศวรรษ
ดูว่าทศวรรษนี่เวลาล็อกตีเนี่ยตีน่ากลัวเลยนะครับล็อกได้แล้วก็ตีเจ็บนะครับดูครับต้องถอยร่นไปเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
นี่แหละครับศักดิ์สิทธิ์ก็ดักบวกอยู่แต่วงในนี่ดูตอนนี้เป็นรองเห็นแล้วนะครับโอ้โหจังหวะการปั้มการตีของทศวรรษนี่แต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้น
ไอ้ เด้งเข้าไป หักทิ้งไว้อีก้โอ้โห
โอ ยบิดเหลี่ยมลงไปอีกเอาแล้วครับ
ทั้ง
เบียดขึ้นมาชักจะลุกช้าแล้วนะครับโดนเบียดถึงตัวตลอดเอาขยับเข้าไปตี
เสียบ
ตี
ไอ้
โอ้โหไปไหนไปด้วยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ไอ้โอ้โห ยังไงดีคุณเอกช่วยหน่อยเร็ว
แกตีไม่เลี้ยงเลยครับ
ช่วยหน่อยเร็วศักดิ์สิทธิ์
แม่ ทำตาขวางเลยครับโดนเข่าเยอะๆครับ
ศักดิ์สิทธิ์ หายใจทันไหมโอ้โห
อยู่ไม่อยู่เลยครับ
ตีเข้าไป
โดนแบบนี้ครับ
เสียบเข้าไปเอายัดเข้าไป
อิ่มเข่าหรือเปล่าครับยัดแต่ละดอกโอ้ไม่ไหวครับ
โอ้โห
เรียบ
สุดจะทน
ชุดนี้นี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นทุกดอกเลยนะครับโอ้โหกระซวกเข้าไปเรียบร้อยสองยกแรกนั้นชกในเกมตั้งรับนะครับพอยกนี้ออกมาเปิดเกมเต็มตัวนี่เรียบร้อยเลยครับ ทศวรรษนะครับโอ้วันนี้โชว์ฟอร์มถือว่าโชว์ฟอร์มน่ากลัวมีอนาคตเลยครับ กระซวกเข่าเอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามนะครับเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกตีเลยครับแทงดูครับจังหวะการแทงไป ศักดิ์สิทธิ์เองก็พอโดนเข่าเข้าไปนี่ก็หันลีหันขวางทศวรรษนี่ไม่ปล่อยวินาทีทองเลยครับกระทุ้งเข้าไปโอ้เม็ดสุดท้ายนี่เต็มเต็มจริงๆเรียบร้อยครับ